ศาสตร์รอเลยฝนจะมาถึงไม่ไม่เปียกแม้แต่เม็ดเดียว แม้ดีจังอากาศดี เนี่ย นั่นนะ มีการ คนโบราณเอา เอา เอาไม้กลายเป็นหินนะครับเพราะเขตนี้มันมีไม้กลายเป็นหินนั่นแหละครับเอามาสร้างพุทธรูปนะครับอยู่ตรง เป็นองค์กลางครับ เป็นพระวรกายนะครับพระวรกายของ พระพุทธองค์นะครับ นั่นแหละนั่นไงนั่นไงเป็น เป็น ไม้กลายเป็นหินนะครับไม่ใช่หินธรรมดา นั่นนะ ยุคสร้างยุคแรกเริ่มครับ ไม่มีอีกแล้วในประเทศสยามนี่มีมีองค์เดียวครับที่เก่าแก่มากเก่าแก่ที่สุด ไม่ใช่พุทธศตวรรษที่สิบสอง สิบสามนะครับเนี่ย น่าจะเป็นพุทธศตวรรษที่ เจ็ดที่แปดนะครับ ก็มี ไทยเราก็มีพุทธรูปแล้วในยุคนั้นนะอย่างน้อยก็มีหลักฐาน พุทธรูปแถวภาคกลาง แถว เมืองละโวครับเมืองละโว ยังมีจารึก ไว้อยู่ครับ ในยุคทวารวดี อักษรนั้นก็คงจะใช้เป็นสองแบบนะครับ ที่เราเรียกกันว่าอักษรปรวะนะตามจริงมีอยู่ก่อนแล้วในสยามประเทศ คงจะมาตั้งแต่สงฆ์รุ่นอโศกนั่นแหละครับ การสังคายนาก็จะคงจะ ใช้อักษรเป็นลักษณะเป็นอักษรปรวะที่เรียกกันปรวะปรวะนั่นแหละครับ ก็เลยทางสงฆ์เอามาก็เลย สยามประเทศก็เลยใช้สองสองอักษรนะครับ ไอ้ที่เรียกกันว่าอักษรขอมนั่นก็ เป็นอักษรสงฆ์รุ่นแรกนะครับที่เราปรับ เอามาปรับมาใช้เป็นพลเรือนใช้ ก็เอามาจาก ของสงฆ์รุ่นแรกการทำสังคายนาครั้งที่หนึ่งนั่นแหละครับ เนี่ย พามาดูเพื่อจะให้เห็นว่า ตรงนี้ วัดนี้เก่าที่สุด นั่นพระพุทธรูปองค์นี้ พระพุทธรูป นอนเนี่ย เก่าแก่ที่สุดนะฮะแล้วก็ใหญ่ที่สุด ในสยามประเทศในเมืองโคกเนี้ย สยามโคกเนี้ยนั่นแหละ การทำสัญญาสงบศึก กับฝ่ายพระเจ้าจิตเสนก็คงจะ ยุติทำ ยุติการทำสงครามที่เมืองที่เมืองนครราชสีมานี่แหละครับ น่าจะประมาณนั้นแหละเพราะว่าเห็น เห็นหลักฐานการเอาใบเสมา ใบเสมาอีกยุคหนึ่งในยุคนั้นในยุคพุทธศตวรรษที่สิบเอ็ดนะ เอาไปทำจารึกพระเจ้าจิตเสนนั่นแหละ เราไป ได้รูปแบบจากเมืองนี้แหละครับ ก็เลยคิดว่า พระเจ้าจิตเสนบุกมา ถึงโคราชเนี่ยก็ ทางสยามสู้ไม่ได้ก็เลยยอมยอม เป็นจุดเริ่มต้นของการส่งบรรณาการนั่นแหละส่งบรรณาการไปให้ ฝ่ายที่ชนะก็คือฝ่าย ฝ่ายเมืองลุ่มเมืองล่างครับเขารบชนะเราก็ยอมส่งเขาตอนนั้นน่ะ นั่นน่ะเพราะมันแยก แยกเป็นเมืองลุ่ม กับเมืองบน เมืองบนก็คือสยามเมืองลุ่มก็คือกัมพูชานั่นแหละครับ เนี่ย ครับ